ผมว่านอนก่อนดีกว่านะจริงเหรอโอ้โหนอนก่อนเราก็นอนไปแล้วนะมันจะไม่มันสิคุณ โอ้ย ได้นี่ เฮ้ยเฮ้ยโหมันหลายตัวจังเลยวะแกก็มาได้หรอ พี่ฮีนนะคะ survival นี่เป็น hardcore เลยนะพร้อมไหมนะ1 2 3โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมี day ที่1ด้วยคุณ day ที่1ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวเติ้ลว่าจะเดี๋ยวนะมันมีสมุด2เล่มนะจะมี Slender Book แล้วก็มี Animal ออกก็จะเป็นพวกสัตว์พวกนั่นพวกนี้พวกหมีนนะหมีนนะฮะมีตัวอะไรแมลงวันเนี่ยน่าจะกินได้นะเติ้ลว่านะอ๋อนี่ไงเป็นหนังสือของพี่ Slender นะพี่ Slendy คุณสามารถที่จะเจอ Slender ได้ที่ป่าของ Slender นะซึ่งคุณเนี่ยสามารถที่จะเจอโน้ตอยู่บนต้นไม้ได้อีกทีนึงนะฮะเห็นตัวอะไรไม่รู้ว่ายน้ำจริงปะเนี่ยเดี๋ยวนะมีด้วยเหรอ อ๋อมันเป็นแค่ปลาบินเฉยๆปะเออดีนะไม่ใช่เต่าบินแมลงวันกินได้ด้วยเหรอกินได้ค่ะพี่กินแมลงทุกชนิดนะคะในเกมนี้นะโคตรอร่อยโคตรมันกว่าจะได้แต่ละต้น โอ้โหโคตร dynamic โคตรสม <gasps> แล้วมันอยู่หลังต้นไม้แล้วด้วยไงใครจะไปรู้ไอ้หมุนใครมันทำร้ายแกโอ้ไม่ใช่เราก็เพียงพอแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเอาเป็น seed นะน่าจะไว้ปลูกต้นไม้เหรอลองดูก่อนนะอ๋อปลูกแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าเกิดว่าพวกเราได้เล่น hardcore นี่นานๆนะเติ้ลสามารถที่จะทำเป็น100 วันได้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันจะมีติ๊กให้เราอยู่แบบ day 1 day 2 day 3 อะไรแบบนี้นะฮะเราไม่สามารถที่จะโอเอได้นะต้องรีบหาของให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเมื่อกี้เห็นตัวอะไรดำๆไหนเห็นอะไรแวบๆดำๆมันทำไมมีคนเห็นเยอะจังเลยทำไมเติ้ลไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเนี่ยได้โซนแล้วนะตอนนี้เราอยู่ในยุคหินแล้วค่ะรีบๆเลยไม่รู้จะเจออะไรในอนาคตนะนี่คือเติ้ลรีบเล่นมากเลยนะอันนี้มีอาหารเรากินปะ โอ้โหเป็นหมุนที่แบบโละหน้าไปแล้วนะไม่เป็นไรเดี๋ยวต้นจะส่งเคราะห์แกเองแล้วนี่อะไรเนี่ยน่าจะเป็นสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะแปลกๆโอ้มีไบโอมขึ้นให้เราด้วยแฮะ อันนี้เข้าไปแล้วจะมีอะไรไหมอ่ะเฮ้ย อ้าวโดนโละโหลดลักสต็อกลักสต็อกวะลด ล้างสต็อกนะคะโอเคเข้าไปเลยดีปะต้นกลัวเดี๋ยวต้นเอานี้มาด้วยดีกว่าน่ากลัวมากเลยอย่าเพิ่งกลัวค่ะยังไม่ทันได้มีอะไรเลย เอ้าเอาไงดีอะคือมีอะไรบ้างที่นี่ อันนี้เอามาตกแต่งได้ปะคือขออนุญาตนะแก ฉันไม่รู้ว่าแกจะมาในรูปแบบไหนอะ โอ้น่าจะเอาไว้หลอกคนได้นะโอ้โหมีหลายอย่างเลยตรงต้นขอเลยแล้วกันนะของตกแต่งบ้านปะอันนี้อะไรเดี๋ยวมันตีลังกาของตกแต่งบ้านที่แสนสวยงามอย่างนั้นเหรอแกน่ากลัวเฮ้ยไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวอยู่พี่เดี๋ยวพี่ทำให้ขำขำระเบิดระเบ้อ เฮ้ยแล้วมันจะเรียกตัวอะไรไหมเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะฉันขออนุญาตขุดแกก่อนเลยตกแต่งบ้านนะ ได้เป็นเนื้อโอ้โหได้เนื้อเต็มเลยอ่ะแต่ว่าเป็นเนื้อเน่านะเสียดายจังไม่เป็นไรที่จริงเราสามารถเอาตรงนี้เป็นบ้านเราได้นะแต่ต้นคือต้นรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้มันก็จะมืดนะคะ ก็เดี๋ยวเติ้ลว่าจะลองเดินไปหานั่นหานี่หน่อยนะคะคือจริงๆเราก็ไม่มีทางเลือกเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกงเจอแกะอะไรแบบนี้โอเครู้สึกว่าจะเจอฟักทองด้วยนะคะ โหบรรยาก เฮ้ยมัน บรรยากาศมัน โอเคอยู่นะ ทำให้เราหลอนเองได้เติ้ลอยากหาบ้านอะไม่รู้จะมีบ้านหรือเปล่าเนี่ยถ้าเราไม่มีบ้านเราก็ต้องอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะคะคือให้พี่เห็นอะไรแบบนี้แล้วพี่ต้องขุดเอาไปจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญเฮ้ยตัวอะไรปะ เฮ้ยเฮ้ยเหมียวเหมียว
มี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 เยี่ยว
เติ้ลตกใจหมดเลยอย่างน้อยพวกเนื้อศพพวกนั้นก็เป็นเพื่อนยามเหงาเวลาเดินทางได้ใช่มีแต่ของน่ากลัวน่ากลัวสุดน่าจะเป็นแมวผมพี่ก็กำลังโฟกัสอยู่เลยอะคุณเฮ้ยไอ้ดอกผีนี่เอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นอะไรอะ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะนี่น่าจะเป็นผีสางนะฮะ แสดงว่าเราต้องต่อตัว โอ้ยเสียงอะไรมันเฮฮาเฮฮาแกคิดว่าฉันกลัวเหรอ ฉันเป็นนักปราบผีโอ้ยแล้วเติ้ลลืมเรือได้ยังไงอะลืมเรือนเอ้าโหไอ้คลิปพี่คลิปอย่าเพิ่งก่อนนะพี่ครีมคะ ครีมคืออะไรงงเฮ้ยไม้หมี มันว้าว้าโอ้โห ดีนะมีของเอาจริงป่ะต้นมีดวงนะคะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คืออะไรบ้านปะ เฮ้ยว้าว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  โอ้บ้านใครก็ไม่รู้ขอเข้าก่อนแล้วกันโอ้โหขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะ โอ้มีเตียงให้ด้วย เฮ้ยบ้านใครก็ไม่รู้บ้านน่าอยู่มากเลยค่ะไม่ใช่บ้านเราด้วยซ้ำบ้านเราไม่มีแบบนี้หรอกเนาะระหว่างนี้เดี๋ยวเราต้องทำอาวุธของเรานะคือเรือนั่นเองค่ะได้เรือหนึ่งอัน ดูข้างนอกได้ปะข้างนอกไม่มีอะไรแฮะรู้สึกเหมือนว่าไอ้ผีตัวเมื่อกี้มันน่าจะมาหลอกเราเฉยๆอะแค่แบบเดินยุรยาตมาหลอก เอานี่อะไรเนี่ยภารกิจใน part นี้นะเติ้ลขอแค่เติ้ลมีชีวิตรอดและมีบ้านหลังหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะซึ่งบ้านหลังหนึ่งของเติ้ลเนี่ยก็ต้องเป็นบ้านที่เราสร้างเองด้วยมือของเราเองนะเราจะไม่มีการไปอยู่บ้านคนอื่นหรือว่าอะไรก็ตามแต่คือบ้านอื่นเนี่ยมีไว้พักพิงเฉยๆนะคะโอเคปะเรือปลอดภัยที่สุดแน่นอนนอนได้ปะนอนได้ เฮ้ยแล้วใครเคาะประตูเติ้ลเดี๋ยวบอกนะว่าแกใครมาตึกตักตึกตักจึกจัก แกเป็นไรอ๋อ day ที่1เหรอเจ้าของบ้านม้าเปล่าพี่อาจจะใช่นะคะข้างนอกมีตัวอะไรบ้าง โอ้โหแล้วอย่างไหนตรงฝนก็ตกด้วยคุณเติ้ลว่านะ อ่ะดูว่ามันจะมาติดไหม ถ้ามันมาเราก็แค่ตีมันแค่นั้นแหละอย่าทำให้มันยากโอ้โหแล้วมันก็มาแบบเต็มใจเต็มใจโอ้มันมาเยอะมากเลยนี่มันบ้าไปแล้วอะ สมองซอมบี้เฮ้ย แกก็เก่งเกินดีนะพี่ไม่ได้ไปนั่งกับมันนะไม่งั้นพี่น่าจะไม่เหลือซากค่ะแล้วเอาไงดีชีวิตของพวกเราหมด hardcore ด้วยดีเป็นบ้านที่หน้าต่างอยู่ต่ำกว่าอกตัวเองจะทำให้เวลายกเงินยกทองจะไหลออกจากบ้าน พร้อมยัง พร้อมนะ หมีหมีหนีหมีหมีนี่หมีนี่ไม่เดี๋ยวโฮ โฮโฮ โฮปชิฮบแล้วตัวอะไรนั้นนั่นแมลงอึ่งอ่างกระถางแตกอะไรนั้น หิวหิวก็หิวชีวิตหัวใจเต้นเฮ้ยมันไอ้มันผินไอ้มัน ว้าวว้าว hardcore 2อีกรอบหนึ่งถ้าเติ้ลเล่นรอบนี้ไม่ได้เติ้ลจะไปเล่นธรรมดาตามนั้นโอเคมาอีกรอบหนึ่งเราแบบ speed boost เลยนะโอเคภารกิจต่อไปคือการหาบ้านแล้วต้องหาบ้านและหาเตียงรีบๆเลยเฮ้ยแล้วมันมีคนจอยเกมมากับเราด้วยอีไหนอะอีเจราดจีราดเจอราดนั่นแหละถูกแล้วใครมาจีลงจีลังจีลังยังยืนเฮ้ย นั่นบ้านใครนั่นเนาะบ้านสวยดีนะว่าแต่อยู่ได้หรือเปล่าด่ะอันนี้คืออะไรอ่ะคือมันจะสร้างไว้ทำไมเหรอหรือว่ามันเป็นโครงให้เราสร้างหรือเปล่าสร้างต่อเหรอ โหสมบัติยังไงล่ะคุณผู้ชมโคตรดีของโคตรดีไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่านะคะเฮ้ยมีบ้านมีอาหารให้เราด้วย บ้านพร้อมอาหารโคตรดีโอ้โหเตียงนี่เราไม่ต้องการอะไรแล้วชีวิตเราดีทุกอย่าง เฮ้ยมีห้องใต้ดินด้วยโอ้โห โอ้โหนี่ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างบ้านเองเลยนะคะเนี่ยถึงเวลาสร้างบ้านแล้วเนาะคือตอนนี้เรามีทุกอย่างเรามีที่พักพิงอาศัยโดยที่เราไม่ต้องหาหมู่บ้าน คือต้นว่าตอนนี้เราโชคดีโคตรอะขอแค่ไม่มี ไอ้นี่มันเป็นมิตรปะ คุณได้ยินเสียงหายใจมันปะ มันคือของไซเติ้ลอะสวรรค์ประทานพรให้พี่ต้นค่ะไม่ใช่พี่ต้นนะคือภารกิจที่ยากที่สุดไม่ใช่การสร้างบ้านนะแต่เป็นการอยู่รอดใน part นี้ให้ได้ค่ะคุณแล้วนี่เฮ้ยทำไมบ้านมันอยู่ข้างไอ้ตรงนี้เลยอะตรงนี้ก็ดูท่าทางจะไม่มีอะไรนะแต่ว่ามีไม้มีคนสถาปัตยกรรมแสนสวยงามคือฉันก็เลือกอะไรมากไม่ได้นะดังนั้นเดี๋ยวฉันจะโอ้ปราสาทโอ้มีหลายอย่างมากคุณแต่ว่าใช่แน่นอน 100% ต้นว่าที่นี่แปลกๆนะแล้วคือต้นก็เป็นคนที่โชคร้ายมาอยู่ที่นี่แล้วมันจะตัดอีกนานไหมคือต้นไม่แปลกใจนะถ้าเกิดว่ามันจะสร้างบ้านจนถึงพรุ่งนี้เนี่ยคือต้นไม่แปลกใจจริงๆเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ตัดต้นไม้ปุ๊บแล้วมันจะตอนเย็นต้นว่าต้นไปขุดหินก่อนดีกว่าโอ้มันมีของเยอะมากเอาจริง1วัน24ชั่วโมงตัดไม้ไปแล้ว21ชั่วโมงโอ้โห skill การในชีวิตรอดของต้นเนี่ยไม่เก่งนะฮะมีแต่ skill ปากเนี่ยเราต้องมีขวานนะอย่าหวังดาบเลยคือเราใช้ขวานก็เพียงพอแล้วเพราะว่าเราต้องประหยัดพอเพียงนะฮะไปอาบน้ำมาคุณเคเค โอเคค่ะตอนนี้ก็ว่างแล้วเนาะมาดูกันดีกว่านะเอ้า ความสมจริงใครจะไม่รู้มันทำไมมันสมจริงเกินไปปะนี่คือการแก้แค้นของไม้ชนไม้เหรอคุณเติ้ลยังไม่ได้มีโอกาสในการ <laughs> ขออีกรอบหนึ่ง hardcore 3มันจะไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่4แน่นอนค่ะคุณ day ที่1อีกรอบหนึ่งคือเติ้ลบอกได้เลยว่าเราเหมือนอิเซไกอะเหมือนมาต่างโลกอะแล้วก็เราเกิดเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายตายแบบ Re:Zero อะไรแบบเนี้ยไอ้เจอราดสวัสดีเจอราดทำไมแกไม่มาหาฉันมาช่วยฉันตัดต้นไม้สักหน่อยล่ะพี่คะเหมือนพี่เป็นนักแสดงตลก นี่คุณกำลังบอกว่าพี่เป็นคนตลกเหรอต้นว่าต้นไม้น่ากลัวสุดในเกมนะใครจะไปรู้มันจะทำได้ขนาดนั้นน่ะจาก one day สู่ one day <laughs> ผมไปอาบน้ำมาพี่ยังอยู่ยุคหินอยู่เหรอโอ้โห ต้นไม่รู้ว่าใน mod นี้ค่ะมันมีปืนหรือเปล่านะหวังว่ามันจะมีนะเพราะว่าลำพังแค่ ธนูเฉยๆต้นคงจะสู้ไม่ได้กับไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราไปที่บ้านเราก่อนคือตอนแรกเราทำอะไรนะเราจะสร้างบ้านถูกปะ อันนี้บ้านเหรอ แล้วทำไมมีอีนี่ตรงนี้อ่ะนี่เจ้าของเก่าปะเนี่ย โอ้อุ้ยโอ้โหของดีเก็บมาเลยเฮ้ยเสียงคนปะ ผู้รอดชีวิตเหรอ เฮ้ยมันคือใคร เฮ้ยมันคือคนเอาแต่แกไม่มีความสามารถนี่แกจะมาอยู่ที่นี่ทำไมไอ้นิวิท มันชื่อนิวิทเหรอนักเบียดฮะโกรธปะเออโกรธไปเลย เฮ้ยใครเล่นเพลงใครมันอารมณ์สุนทรีแกเป็นใคร น่าจะมีของให้เราไปรูทอยู่แต่ต้องคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ใช่วันที่เหมาะเราควรที่จะอยู่บ้านไอ้นี่นะคะซึ่งต้นคิดว่าเรา ที่จะอยู่ในโอ้ว้าว โอ้ แกไม่มีความสามารถจะไม่สนใจแกหรอกนะ นอนไม่ได้แฮะน่าต้องรอก่อน ใครมันร้องเพลงนักหนานี่ฮะเฮ้ยแปลกๆอ่ะนอนดีกว่าต้นว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรงมันนอนไม่ได้มันกลางคืนแล้วค่ะแต่ว่าเรานอนไม่ได้คือต้องไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนอนไม่ได้ก็ช่างมันเพราะเรามีเรือเราไม่ต้องกลัวเราห้ามกลัว เราต้องยิ้มยิ้มสู้โอ้ยอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งยิ้มสู้กินก่อนโอเคโอเคเราต้องตั้งสติเอาไว้นะ4 สตางค์ของพวกเรา นี่นอนได้แล้ว โอเคนอนได้แล้วค่ะ เฮ้ย เลือดเนื้อเชื้อไข โอเคแล้วใครมาทำอะไรเติ้ลน่ะ Day ที่2ในสุดเราก็มีชีวิตรอดมาจนถึงวันที่2กันแล้วนะคะโอ้โหนี่สุดยอดจริงๆเลยพี่เติ้ลพี่เติ้ลนี่โคตรเก่งโคตรโหด พี่ชมมันตัวอะไรแกคือใคร แกมาทำอะไรที่บ้านของฉันโอเค เฮ้ย คุณได้ยินป้ามันมีคนฮัมเพลงด้วยนะทำไมซอมบี้พวกนี้มันไม่ตายอ่ะ กลับบ้านได้ปะโอ้ย Enderman เหรอเมื่อกี้นี่อะไรอ่ะโอ้โห10 ขวบประจานหนีก่อนหนีกลับบ้านหนีด่วนๆ เฮ้ยผีกุมารผีกุมารตอนนี้สิผีกุมาร ถ้าเกิดว่าเราเจอเหล็กขึ้นมานะเราจะทำโล่ได้ท่านขอแค่อย่างเดียว นี่อีผีกุมารเฮ้ยทำไมมัน อยู่ตรงแสงแดดได้ไอ้พวกนี้มันเป็นไรอ่ะมันไม่ใช่ zombie apocalypse สักหน่อย แกทำเสียงอะไรนะเมื่อกี้แกทำอะไร เหมือนแมวโดน <laughs> เหมือนแมวโดนทับเลยอะ <laughs> อุ้ยไหนอีไหนมันร้องอย่างเงี้ย อ้าวแกเป็น creeper ไม่ใช่หรอทำไมแกถึงร้องได้ ไหลตัวไหลตรงไหลตัวไหลตรง โอเคโอ้มันนั่งด้วยกันแหละมันมีชุดเกราะด้วยปะเฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลยอะเอ้าโห แต่เรือยังอยู่นะคือต้นเจ็บแต่เรือยังอยู่คุณผู้ชมคือต้นอยากรู้ว่าจริงๆช้างเนี่ย มันนั่งเรือได้ปะซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองว่า เรือมันจะวางได้จริงๆหรือเปล่านะวางแล้วก็มีไอ้ตัวนี้มันนั่งเนาะ เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะมันโกรธต้นเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ ดับเบิล นั่งเรือเถอะนะจะขอร้องดับเบิล ไอ้ดับเบิลเนี่ย โอ้ยมันเริ่มน่ากลัวมันใช่เสียงร้องช้างจริงปะเนี่ยดับเบิลไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยคือฉันต้องการเรือของฉันกลับคืนมาดัมโบ้มันไม่ให้ต้นหัวต้นไม่เอาแล้วเดี๋ยวดัมโบ้มันขวิดต้นทีหนึ่งนี่ต้นบินขึ้นฟ้าแน่ๆคุณผู้ชม <gasps> แมลงทอดเอ้า ตีไม่ได้เหรอเป็นหนึ่งนะน่าจะค้าง นี่ไงเหล็ก แต่ไม่มีอาหารแน่นี่มีนี่อยู่ mountain ภูเขาค่ะนี้ ในสุดแล้วเราก็จะมีโล่เหมือนคนอื่นแล้วนะสินะ โอ้ยดีจริงๆเลยไม่ต้องลงไปข้างล่างลึกๆเนาะ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยอ่ะได้เหล็กมาอุ้ยเหล็กเยอะมากอะคุณเราโคตรโชคดีอะตอนนี้เรามีเหล็ก40อันนะคุณผู้ชมรีบขุดก่อนนะโหพวกนี้มันไม่กลัวแดดอะคุณต้นเกลียดมากซอมบี้คือแกจะเก่งเกินไป ฉันไม่ชอบลำพังแค่พิธีฉันก็มากพอแล้วคุณตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ใหม่ที่นี่น่าจะมีของโอ้ชุดโก มันเหมือนเป็นรูปปั้นคนป้านี้ น่าจะเป็นอย่างที่เขาสื่อนะคะต้องการที่สื่อโอเควันที่2ดูไม่มีอะไรนะคะถือว่าเรายังโชคดีอยู่คุณผู้ชมคือจริงที่น่ากลัวเนี่ยคือตัวเราเองนะคะ เฮ้ยไอ้นกกระจอกเทศ อีมูดีนะไม่เป็นอีโมฉันขออนุญาตเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วก็อยู่ที่นี่ไปก่อนนะคะอุ้ยใครมาจ้องมองจ้องดูเราอะไรเนี่ยคือต้องไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไหร่ด้วยไงคุณผู้ชมกลัวมากเลยว่ามันจะมีเจ้าของบ้านนะ <laughs> อย่าเลยนะคะขอร้องเดี๋ยวต้นจะทำกล่องนะคะกล่องโอเค แล้วก็วางไว้ตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ได้ปะ น่าจะได้นะคุณผู้ชมแบบนี้เลยอุ้ยสวยนะ เก็บของก่อนนะมีอะไรให้เก็บมาเก็บไปหมดอุ้ยเสียงยังมีอะไรนะมีอะไรปะ ถ้ารู้สึกว่ามันมีเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ยืนอยู่ค่ะมันเดินเดินยืนยืนอะไรก่อนก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเสียงหลอนนะเอาจริง เฮ้ยหรือบ้านหลังนี้เป็นบ้านผีสิงปะคุณ เฮ้ย จิงโจ้เหรอ ฮะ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 เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรนั้น ตัวอะไรนั้น เฮ้ยประตูเปิด พระเจ้าช่วยนี่มันเรื่องมันอย่าเพิ่ง เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ Weeping Angel เหรอ อ๋อมันจริงๆด้วยคุณต้นว่าเอาไงดีมันวาร์ปต้นไปที่อื่นแน่ๆถ้าต้นโดนมันอะซอมบี้ก็มา โอ้ยนอนได้ เฮ้ยทำไมมีเสียงอะแต่มันน่าจะเข้ามาไม่ได้แล้วคุณเพราะว่า เราปิดประตูหมดแล้วมันมีปีกมันคือ Weeping Angel ค่ะมันคือตัวที่จะทำให้เรานั้นวาร์ปไปอยู่อีกที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเราโดนตัวมันนะคะซึ่งจริงๆต้นก็ไม่ค่อยอยากจะปะทะกับมันเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดุร้ายดังนั้น นอนนอนดีปะหรือว่าจะเอาไงเพราะว่าวันก่อนเราก็นอนไปแล้วคุณ อ่ะ มันไม่เดินมานะมันอยู่ตรงนี้ตลอดกาลนะคะ ไอ้นั่นมันเห็นหน้าเราแล้วมันคลั่งไงไอ้ซอมบี้อ่ะแต่ตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้ darkness ปะ มันต้องนอนหรอหรือว่ายังไงอ่ะมันไม่ใช่บ้านที่มันเราเปิดประตูเองได้ไง มันไม่ไปไหนเลยใช่แล้วมันมาเพิ่มกว่าเดิมด้วยคุณ โอ้ดีนะที่เราอยู่ที่บ้านกันอะ แต่ว่ามันเริ่มโหดแล้วล่ะ คุณได้ยินเสียงคนฮัมเพลงปะอันนี้คือโหดที่สุดเลยที่เติ้ลเคยเล่นมานะมันน่ากลัวมาก เออโอเคได้อยู่ได้อยู่ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหถือขวานมาขนาดนั้นใหญ่เติ้ลอยู่เลยค่ะผมว่านอนก่อนดีกว่านะจริงเหรอโอ้โหนอนก่อนเราก็นอนไปแล้วนะมันจะไม่มันสิคุณ ตีไม่ได้ค่ะโอเคงั้น ตามนั้นนอนจ้ะ นอนไม่ได้ ผีมันอยู่ไง ผีมันสับมันแบบ มันคิดจะอยู่ตรงนี้ตลอดกาลนะคุณเว้นแต่เสียว่าเว้นเสียแต่ว่า เราจะไปอยู่ล่างเฮ้ยเฮ้ยโหมันหลายตัวจังเลยวะวันนี้ แกก็มาได้หรอ โหยตกใจหมดเลยโหหลายตัวหลายตรงนี้มันสมาคมชวนผีมาปะเนี่ยฉันไม่ได้จัดปาร์ตี้นะพวกแกคือแกมาหลายตัวหลายตรงแกมีแฝดด้วยไงประเด็น โอ้โหบ้านเราโคตรดีอะเอาจริง บ้านเราแบบศูนย์รวมผีศูนย์พักพิงผีนะคะอันนี้ สักครู่นะ ต้นว่าต้นไปอยู่ล่างดีกว่าไม่ไหวแล้วทีนี้มันแย่เกินโอเค เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ให้เรานอน คุณไม่ได้ว่ะเรานอนไม่ได้เลยค่ะคุณนี่คือสภาพที่พี่ดังเกินไป <laughs> น่ากลัวมาก พวกซ็อกเกอร์ปะ เอาไงดีเอาไงดี ไม่ใช่วิธีที่ดีถ้าเกิดว่าเราจะไปสู้มันตรงๆโอ้โหโอ้โห zombie apocalypse ของจริงอันนี้ มันไปได้ยังคะอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรของมันอะ โอ้มันจะเข้ามาให้ได้คุณ วันที่3ขึ้นหลังคา ลองดูนะ เราต้องวิ่งนะ เราต้องวิ่งนะ เร็ว เร็ว ยึดบ้านของจริงยึดบ้านแบบยึดไปเลยอะหรือว่าเราไปนอนอีกที่หนึ่งดีอะถ้างั้นอะหาบ้านก่อนเป็นบ้านดินก็ยังดีไม่เกณฑ์ขึ้นค่ะเพราะว่าเล่นเป็น hardcore นะคะผีบอกว่าจ่ายค่าเช่าถึงจะออกทำไมต้องจ่ายค่าเช่าให้มันต้นอยู่ก่อนที่มันจะมาอยู่กับเติ้ลอีกอะมันควรมาอยู่กับเติ้ลไม่ใช่หรอ กันไว้ก่อนนอนดีกว่า เฮ้ยนอนสิ นอนไม่ได้ นอนไม่ได้ โอเค โอ้ยเฮ้ยใครเคาะประตูใครเคาะประตูนอนก่อนนอนก่อน นอนอีกรอบนึง ฉันไม่สนใจฉันจะนอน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 โอ้โอ้ไม่ให้ต้นนอนนะมันคือใครอะมันยิ่งใหญ่มาจากไหนอะฮะวันที่ 4เร็วว้าวมีโอ้โห โอ้โห เกือบไปแล้วจริงๆต้นยังไม่ได้ไปที่ไหนเลยหมายถึงว่าต้นยังไม่ได้แบบเข้าไปในถ้ำอะไรอย่างนี้เลยอะคุณดูแต่จริงๆแล้วก็มีของเยอะด้วยนะไอ้นี่มัน60อีกแหละโอเคเจอทั้งพี่ฮีนเจอทั้งไอ้หน้าขาวแล้วเจอใครอีกยังไม่เจอพวก dweller เลยนะวันนี้น่าจะต้องสร้างบ้านแล้วล่ะคุณผู้ชมเราลืมเรื่องการสร้างบ้านไปเลยเนาะเข้าป่าป่านี้จะปลอดภัยนะต้นว่าเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นเกาะเกาะหนึ่งอะเราอยู่รอดมากี่วันแล้วนะ4 วันปะคุณ เราก็ทยอยนะ4 วันยังขนาดนี้แล้ว10 วันจะเป็นยังไง โอ้ไม่อยากคิด เอ้ยทำไมพี่ฮีถึงร้องว่าถึง ใส่เติ้ลน่ะโอเคมีไม้ประมาณนึงขอแบบมีเยอะกว่านี้หน่อยเพราะว่าจะต้องสร้างบ้านนะคะไม่พี่ไม่ขี่เรือหุยพี่ฮีนพี่ เฮ้ยอะไรอะอ๋อต้นไม้หักแล้วแกยืนทำไมพี่ฮีนต้นว่าพี่ฮีนเดินมาตบต้นแน่เลยอะพี่ฮีนโอ้ซูมได้ด้วย พี่ฮีนโหสุดหล่อ สุดหล่อบ่อทรายพี่อยู่บนน้ำ พี่ฮีนพี่หินไม่อะไรเลยแต่ไอ้นี่มันทำไม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย หืม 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 โอ้ยต้องหาพวกหมูพวกอะไรอย่างงี้ด้วยคุณเราไม่มีอะไรกินเลยตอนนี้เราแย่มากนั่งเรือแล้วเรือนั่งก่อน มีอะไรที่แบบเราพอที่จะทำได้บ้างอะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คือแย่มากอาหารก็ไม่มีสร้างบ้านกลางน้ำคงจะ work สักมากกว่า Bridge Forest โอ้อะไรอะ เอ้า villager ที่ไม่มีงานทำอย่างนั้นเหรอ โอ้ยของดีขอหน่อยแล้วกันนะโอ้มีอาหารกินแล้วเนี่ยวันนี้ ดีจริงๆที่มีแกขอบคุณมากเลยนะให้ฉันสงเคราะห์แกบ้างไหมฉันสนใจแกหรอกฉันไปแล้วบ๊ายบาย หมาเหรออันนั้นน่ะมันคือตัวอะไรอ่ะทำไมมันคอเป็นอย่างนั้นน่ะ พี่ฮีมาหลายรอบมากวันนี้แล้วพี่ฮีครับเดินข้าง เฮ้ยสร้างบ้านต้นไม้เหรอต้นไม้ทรงอย่างนี้ต้นว่าน่าจะไม่ work นะคะไม่ค่อยชอบเลยหน้าตาอย่างเงี้ยอะ อยู่พี่แกดีปะพี่แกจะผีเข้าปะเอาจริงจริงอยู่พี่แกก็ดีนะ อย่างน้อยก็มีเพื่อนตรงนี้แหละสร้างบ้านได้โอเคเลยอย่างน้อยก็มีเพื่อนอยู่คือการอยู่ตัวคนเดียวเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดเลยนะคุณผู้ชมแกอย่ามาแย่งเตียงฉันก็พอนะฉันหาเตียงมาด้วยความยากลำบากถ้าเกิดว่าแกแย่งเตียงฉันมาแล้วก็นะศพไม่สวยแน่นอนโอ้ทุกๆครั้งที่เล่นครั้งนี้คือครั้งที่ตื่นเต้นที่สุดที่เคยเล่นมาเลยนะคะน่ากลัวมากแกอย่าผีเข้าก็พอนะ แต่ฉันบอกเลยถ้าเกิดแกผีเข้าเนี่ยแกไม่รอดแน่คือตอนนี้ต้นติดสถานะอะไรอะ infection ติดเชื้อจากอะไรอะงงเฮ้ยติดเชื้อได้ไงอะต้องนอนก่อนเหรอถ้างั้นอะทำอะไรไม่ได้กินนี่ก่อนแล้วกัน ไม่รู้แหละ อีกนานไหมเนี่ย โอเคนิดหน่อยนิดหน่อย เฮ้ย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 ตัวอะไรตัวอะไรร้องตัวอะไรร้อง Infection เวอร์ชัน2หรือว่า เรากำลังจะตายเร็วนี้หรอเราติดได้ยังไงอะคือถ้ามันจะมาแบบมาเหนื่อยอย่างเงี้ยต้นก็ไม่รู้ต้นจะเอาชีวิตรอดยังไงเหมือนกันนะ โอ้โหอีนี่ แกเกินไปแล้วปะฉันหามาด้วยความยากลำบากแกนอนล้มตัวนอนอย่างกับเป็นบ้านเป็นเตียงของแกแกคิดอะไรอยู่นอนกรน ทุจริงๆออกไปฉันไม่ให้แกนอนออกไปจากที่นี่แกเกินไปแล้วถึงแม้ว่าตรงนี้เคยจะเป็นที่ของแกมาก่อนนะแต่ฉันไม่สนใจหรอกออกไป ไป ตามนั้น เฮ้ย ใครทำไรอะ นอนไม่ได้ เจ้าช่วยนี่มันแย่มากเลย มีแต่ซอมบี้ หรือว่านี่จะเป็นซีรีส์ที่จบแย่ที่สุดต้นว่าต้นถึงแก่ได้จะกรรมแล้วล่ะกินข้าวไม่รู้หาข้าวไหนไม่มีข้าวให้กินนะกินไปแล้วไม่เหลือแล้วเราอยู่รอดกี่วันนะโอ้โอ้ โอ้ โอ้ bye bye โลก หาทางเข้าก่อน ที่มาของเขาว่าหนีไม่พ้นยิ่งหนียิ่งทุกข์ จบ